Happy New Year สุขสันต์วันปีใหม่นะคะ ปีใหม่นี้ก็ขอให้เป็นคนใหม่เสมอ ที่จะทำสิ่งใหม่ๆ ได้สำเร็จได้โดยง่ายนะคะ ด้วยใจใสๆของเราค่ะ ก็ขอให้ทุกๆคนได้สุขสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนา แล้วก็อย่าลืมนั่งสมาธิ สวดมนต์ทำหน้าที่กัลยาณมิตรทุกๆวันนะคะ แล้วเราก็จะ happy happy ในวันต่อๆไปของปีใหม่นี้ด้วยกันค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะน้องๆทุกคน ปีใหม่นี้ก็ขอให้ มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ เรียนให้ได้เกรด A กันทุกๆวิชาเลยนะคะ แล้วก็สร้างบารมีอย่างมีความสุขทุกๆวันค่ะ
ค่ะก็ขอสวัสดีปีใหม่น้องๆทุกคนเลยนะคะค่ะก็ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนเข้าสู่ปีพุทธศักราช 2556 นะคะ ปีใหม่นี้พี่ก็ขออวยพรให้น้องๆทุกคนมีความสุขกับการสร้างบารมีตลอดทั้งปีเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ จบปี 4 แล้วก็อย่าลืมเข้าวัดกันทุกคนเลยนะคะ
ก็สวัสดีปีใหม่น้องๆนะคะ ก็ปีใหม่นี้นะคะ ก็ขอให้น้องๆนะคะ มีความสุขในการสร้างบารมีนะคะ ก็ขอให้กลับไปนะคะ ตามธรรมทายาทนะคะ กลับมาเป็นแสงสว่างให้กับชมรมนะคะ สู้ๆนะคะ
ค่ะก็สวัสดีน้องๆชมรมพุทธทุกคนนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่ 2556 วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษนะคะ ที่จะมาอวยพรปีใหม่ให้กับน้องๆค่ะ อันนี้แก่พี่นิดหน่อยและพี่เจค่ะ
มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปร รารถนานะคะ แล้วก็เข้ามานะคะสร้างบารมีร่วมกันกับพี่น้องชาว IBS ทุกคนนะคะ
ก็สวัสดีปีใหม่นะคะ แล้วก็ขอให้มีความสุขกายสุขใจ คิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา คิดมาสร้างบารมีก็ได้มาสร้างบารมี คิดอยากบวชก็ได้อยากบวชจริง ๆนะคะ ก็ให้สมความปรารถนาทุกๆคนค่ะ ให้ปีนี้เป็นปีของความสมหวังของน้องๆทุกๆคนนะคะ
สาธุค่ะ
สวัสดีปีใหม่น้องๆนะครับ ก็ขอให้มีความสุขยิ่งขึ้นไปครับสนุกสนานในการสร้างบารมีนะครับก็ขอให้ในสร้างวันนี้เข้มข้นขึ้นไปยิ่งขึ้นไป ปีนี้ขอให้มี ทำทายาทครบ 1,000 คนนะครับ ก็อนุโมทนากับน้องๆทุกๆชมรมนะครับสาธุ
สวัสดีปีใหม่น้องทุกท่านนะครับ ก็ปีใหม่ปีนี้นะครับก็ขอให้น้องๆได้มีความสุขนะครับ ทั้งกายวาจาใจนะครับ ก็ให้นั่งธรรมะชัดใสสว่างนะครับสู้ๆครับ
สุขสันต์วันปีใหม่ สมบัติใหญ่ไหลมาทุกนาที ให้เห็นธรรมกายใจสุขี ปีใหม่นี้จงมั่งมีกันทุกคน Happy New Year ค่ะ
ก็ให้น้องๆชมรมพุทธนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ ก็ปีใหม่นี้ขอให้เข้าถึงธรรมกายนะคะ ที่สว่างไสวัยเลยนะคะ แล้วก็เป็นต้นบุญต้นแบบให้กับน้องๆที่ตามมาอีกหลายๆคนเลยนะคะ
ครับผมก็อยากให้น้องๆทุกคนนะครับมีทั้งความสุขกายสุขใจนะครับ ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงครับ สมบัติใหญ่ไหลมาท่วมท้นอลังการนะครับ แล้วก็ขอให้เป็นแสงสว่างนะครับ แก่รั้วมหาลัยแล้วก็โลกนี้ตลอดไปนะครับ สุดท้ายนี้พวกเราสองคนนะครับ ก็ต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับบาย
โอ้ยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆ สวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะพี่ฝนก็ อยากให้น้องๆนะคะปีใหม่ปีนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขกับการสร้างบารมีนะคะ ที่ชมรมนะคะรวมถึงเรื่องของการเรียนสุขภาพนะคะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะคะ เป็นแก้วสารพัดนึกของพระเดชพระคุณหลวงพ่อของพวกเรานะคะ ก็ปีใหม่ปีนี้นะคะ ก็เฮงเฮงเฮงกันทุกชมรมเลยนะคะ อนุโมทนาบุญกับน้องทุกคนเลยนะคะ สาธุ
สุขีปีใหม่นะครับ ปี 2556 นี้นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ รวยบุญ รวยบารมี และก็สร้างบารมีติดตามหลวงพ่อไปทุกภพทุกชาตินะครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาเข้าถึงธรรมทุกคนค่ะ สาธุ
สวัสดีปีใหม่แล้ว
ขอเชิญน้องๆมาสั่งสมบุญให้บ่อย สวัสดีปีใหม่นะคะ น้องๆชมรมพุทธทั่วประเทศเลยค่ะ ปีใหม่นี้ก็อย่าลืมไปโปรยดาวโรยต้อนรับพระธุดงค์กันนะคะ
สวัสดีปีใหม่น้องๆทุกคนนะคะ ปีใหม่แล้วนะคะ ก็ขอให้น้องๆทุกๆคนนะคะ เก็บเกี่ยวเอาแต่สิ่งดีๆในต่อเติมนะคะ แล้วก็พัฒนานะคะ ให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะ ส่วนสิ่งไหนที่ยังไม่ดีนะคะ หรือว่าเป็นข้อผิดพลาดนะคะ ก็ขอให้น้องๆนะคะมีความตั้งใจในการแก้ไขปรับปรุงนะคะ เพื่อที่เรานะคะจะได้เป็นต้นบุญต้นแบบนะคะ แล้วก็ได้แก้นิสัยที่บกพร่องของเราในชาตินี้นะคะ แล้วก็เติมเต็มส่วนที่สิ่งที่ขาดหายให้กับตัวเองไปนะคะ ก็อนุโมทนาบุญกับน้องๆทุกคนนะคะ
ครับก็ขอสวัสดีปีใหม่น้องๆชมรมพุทธทั่วประเทศทุกคนนะครับผมปีใหม่นี้ก็ขอให้มีความสุขทำชีวิตสดชื่นรุ่งรวยร่ำรวยนะครับสุดเส้นทางที่รวยด้วยกลีบดาวรวยทุกๆคนเลยนะครับ สาธุ
อยู่กันขอสามคำ อะไรอ่ะ
เข้าถึงธรรม
น้ำมันมากค่ะ ค่ะ
สุขสดใส
ชมรมพุทธ
บุญใหญ่มาก
รวยเด้อล่ะ
อยากกินเยอะ
ปลื้มครับปลื้ม เกี่ยวไหม
กินข้าวแซ่บ
เลิศกว่าเดิม
เป็นคนดีนะจ๊ะ
เข้าวัดเถอะ
ปีนี้เยี่ยม
อยู่ในบุญ
เย้
สำเร็จชัวร์
ปลื้มใจไว้ ปลื้มใจไว้นะคะ
ธรรมทายาทพันชิตังเม รวย
We are IBS.